โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ หลังจากที่เราได้เข้าใจนะครับโครงสร้าง นะครับรวมทั้งตัววัสดุนะครับของเจ้าตัว SubWoofer นะครับก็เป็นที่เข้าใจเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะทำการเลือกเจ้าตัว SubWoofer ให้เหมาะสมนะครับกับรถเรากับสไตล์การฟังเรา นะครับ ก็คือในส่วนของตัวกำลังวัตต์อันดับแรก นะครับหลายท่านก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับ ว่าเอ๊ะกำลังวัตต์ สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับกับ ร้อย วัตต์ พี เอ็ม พี โอ มันแตกต่างกันยังไง บางคนบางท่านก็บอกว่า วัตต์ พี เอ็ม พี โอ เป็นวัตต์เทียม วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เป็นวัตต์แท้ นะครับ ก็เลยเกิดการถกเถียงกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมให้ดรอิทธิภูลนะครับมาอธิบายนะครับว่าไอ้กำลังวัตต์ พี เอ็ม พี โอ มันคือกำลังวัตต์หน่วยไหนนะครับกำลังวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส คือกำลังวัตต์หน่วยไหนนะครับ จะได้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นครับวันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ลองอธิบายนี้นะครับว่าไอ้กำลังวัตต์ พี เอ็ม พี โอ เนี่ยกับวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับ
ครับใช่ก็ วัตต์ที่เขาใช้พูดกันจริงเนี่ยนะครับที่เอามาใช้งานเนี่ยเราพูดถึง
ครับ
พี อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็คือ root mean square คำว่า mean ก็คือ เป็นค่าเฉลี่ยของวัตต์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ พี เอ็ม พี โอ เนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
peak momentary เอ่อ power output
ครับ
คำว่า peak ก็คือยอดนะครับดู
ครับ
จากกราฟเนี่ยนะ
ครับ
ก็กลายเป็น เอ่อ ก็คือยอดนะ
ครับ
นะครับจะมีค่าค่าเดียว
ครับ
ซึ่งก็นะครับสมมุติว่าเรามีกราฟเอาเอาง่ายๆเป็นรูปไซน์แล้วกัน
ครับ
ตัวนี้ก็คือ peak นะครับเขาไม่เอามาใช้กัน
ครับ
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยอุปกรณ์ตัวเนี้ย ได้ค่า power max ก็คือ power สูงสุด
ครับ ครับ
ไปเอาค่า peak มาแต่จริงๆไม่ได้ใช้งาน
ครับ
โดยทั่วไปแล้วก็คือ พี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยนะครับ อ่าเป็น อาร์ เอ็ม เอส แล้วกัน เขาจะมีค่าน้อยกว่า อ่า พี เอ็ม
เอ็ม พีโอ
พี โอ
ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปก็คือ เอาทาง ทางเทคนิคเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเอาเจ้า พี เอ็ม พี โอ เนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งก็มาจาก square root สอง นั่นคือความหมายของ root mean square
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นค่า ประมาณนี้คือตกลงมานะครับเป็นจุดเจ็ด
ครับ
เท่าของ พี เอ็ม พี โอ ก็คือของ
ครับ
peak นั่นก็คือความหมายครับใช่
ครับ ก็คือสรุปนะครับก็คือในในการที่เราวัดค่านะครับ พี เอ็ม พี โอ นะครับ ถ้าสรุปง่ายๆก็เป็นในการนะครับอ้างอิงนะครับในเชิง Marketing นะครับเป็นเชิงการค้านะครับ เอาค่าที่สูงสุดนะครับ ซึ่งการใช้งานจริงๆปุ๊บค่าตรงนี้มันไม่ได้ใช้ เราจะใช้ค่า อาร์ เอ็ม เอส เป็นค่าที่มาตรฐานที่ใช้งานจริงนะครับ มาทำการนะครับวัดค่า เพราะฉะนั้นนะครับสรุปนะครับ นะครับค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับเป็นค่าที่ใช้กันได้มาตรฐานทั่วไปนะครับ เราจะไม่เอาค่า พี เอ็ม พี โอ ซึ่งเป็นค่า peak to peak นะครับมาทำการอ้างอิง นะครับนี่คือนะครับขั้นตอนนะครับในการเลือกดูนะครับเจ้าตัวลำโพงนะครับระหว่างวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส กับวัตต์ พี เอ็ม พี โอ
ก็เหมือนที่ชัยพูดเมื่อกี้นะ
ครับ
ก็สมมุติว่าเรามี พี เอ็ม พี โอ เนี่ย
ครับ
พันวัตต์แล้วกัน
ครับ
ผลปรากฏ พี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยก็จะเป็นจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดเท่า ซึ่งก็มีค่า เจ็ดร้อยเจ็ด
ครับ
วัตต์
ครับแต่โดยโดยทั่วไปผู้บริโภคก็จะมองเป้าหมายโอ้โห พี เอ็ม พี โอ
ถูกต้อง
พันวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ห้าร้อยวัตต์
ถูกต้อง
นะครับมันจะเห็นความแตกต่างแต่จริงๆแล้วเราจะใช้วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เป็นวัตต์ที่มาตรฐาน
ทีนี้ในระดับเครื่องเสียงหรือว่าอย่างกรณีของไฟบ้านเงี้ยสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช่ไหมอุปกรณ์ไฟบ้าน
ครับ ครับ
เราใช้เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส
ครับ
ก็คือเฉลี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราไปคิดเอา V
ครับ
peak เข้ามาเนี่ย
ครับ
มันมากกว่า สองร้อยยี่สิบ เครื่องไฟฟ้าเราพัง
ครับ
หรือว่าในกรณีของรถยนต์เนี่ย
ครับ
แอมป์เราก็พัง
ครับใช่ เพราะฉะนั้นนี่คือนะครับขั้นตอนนะครับในการดูกำลังวัตต์ของเจ้าตัว SubWoofer นะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในหน่วยของตัวที่ตัว SubWoofer นะครับ นะครับที่จะมีเราเรียกคำว่าเจ้าตัว voice coil นะครับก็จะมี voice เดี่ยวหรือ voice คู่หรือ double voice นะครับเดี๋ยววันนี้ผมให้ อาจารย์มาอธิบายนิดนึงครับนะฮะอันนี้ก็เป็นตัว sub เห็นไหมครับจะมีนะครับหนึ่ง voice นี่หนึ่ง voice นะครับเราเรียกว่า voice คู่หรือ double voice ครับเดี๋ยวนี้ผมให้อาจารย์อธิบายนิดนึงครับว่า เอ่อไอ้เจ้าตัว SubWoofer เนี่ย voice เดี่ยวกับ voice คู่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันแบบไหนนะครับเนี่ยจะอธิบายให้เพื่อนสมาชิกได้
โอเคใช่
ได้ได้เข้าใจทีว่าไอ้ตัว voice coil ของ SubWoofer นั้นแตกต่างกันยังไง
อันนี้เดี๋ยวเกริ่นเรื่องการทำงานของ voice coil ก่อนนิดนึงนะครับ voice coil ก็คือขดลวด
ครับ ครับ
ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวลำโพงเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีไอตัว เอ่อเขาเรียก แม่เหล็กถาวรนะครับ เป็น permanent
ครับ
เอ่อ
ครับ
magnetic magnet นี่แหละ
ครับ
ครับ ก็คือที่เราเห็นก้นดำๆนี่แหละ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า voice coil เนี่ยก็จะอยู่ข้างบน แล้วทีนี้เราปล่อยสัญญาณ
ครับ
audio signal หรือว่าสัญญาณเสียงที่ออกมาจาก
ครับ
front อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะป้อนเข้าไป
ครับ ครับ
เมื่อเกิดการป้อนเนี่ยสัญญาณ audio เนี่ยเราก็จะรู้เป็นลักษณะของสัญญาณกระแสไฟฟ้าสลับนะครับอย่างเช่นเอาง่ายๆคือไซน์เขามีทั้งบวกเขามีทั้งลบ
ใช่ครับ
ก็เหมือนกลับขั้วไปเดี๋ยวก็เป็นบวกเดี๋ยวก็เป็นลบ
เป็นกระแสสลับครับ
ถูกต้อง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วผลปรากฏว่าเมื่อเส้นลวดเนี่ย มีสัญญาณกระแสไฟฟ้าหรือ voltage เนี่ยไหลเข้าไปใช่
ครับ
เขาจะสร้างสนามแม่เหล็กไอ้เจ้านี้ก็สร้างสนามเหล็กขึ้นมาแม่เหล็กถาวรอยู่แล้วแหละแต่อันนี้จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีสัญญาณ
ครับ ครับ ครับ
กระแสไฟฟ้าแล้วกันนะครับ
ครับ
เข้าไป เพราะฉะนั้นกลับไปกลับมา เดี๋ยวเขาก็จะผลักกัน เดี๋ยวเขาก็จะดูดกัน
ก็มี in มี out นะ
มี in มี out มี pull มี
ครับ
push
ครับ
ตัวนี้ก็ไปติดกับกรวย
ครับ
พอติดกับกรวยก็ทำให้เจ้ากรวยหรือว่าโคนเนี่ยของลำโพงใช่ไหมล่ะเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเพราะฉะนั้นคือหลักการทำงานของเขา
ครับ เป็นการเคลื่อนตัว ครับ
ทีนี้การที่เป็น single voice coil
ครับ
หรือว่า voice coil เดี่ยวกับ voice coil คู่
ครับ ครับ
ถามว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ครับ
ก็คือเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ อให้มีความยืดหยุ่น
ครับ
ในการต่อ ตัว ลำโพงของเรานะครับ
ก็ให้เรามีนะมันเป็นเทคนิคในในเชิงไฟฟ้าให้เราเลือกการต่อค่า impedance ให้เหมาะสมกับ system ในรถเราแต่แต่ละรุ่น
ใช่
ครับเชิญอาจารย์ต่อครับ
อ่ะอย่างกรณีสอง voice coil อย่างชัยเนี่ยเมื่อกี้ให้เห็นมี terminal ด้วยกันสี่ terminal
ครับ ครับนั่นก็เป็นไวคู่นะฮะนะฮะ
นั่นก็คือ voice คู่
ครับ
ทีนี้การทำงานที่เกิดขึ้นเนี่ย voice coil ก็คือเหมือนกับ R ตัวหนึ่ง ซึ่งเราปล่อยสัญญาณกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
เป็นโวลต์เป็น I ก็แล้วแต่
ครับ
อ่าสมมุติตัวนี้ แปด โอห์มนะครับ
ครับ
แล้วก็มี voice coil ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ แปด โอห์ม เมื่อเราต่อกันแบบ ขนานกันเข้าไป ตัวนี้ออกมาก็จะเหมือนเป็น voice coil ตัวเดียว ซึ่งขอโทษทีครับ ก็ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็คือ สี่ โอห์ม
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการให้ ลำโพงได้รับ power นะครับมากขึ้น เพราะในกรณีนี้เนี่ยสมมุติว่าเอาง่ายๆ
ครับ
ถ้ามี กระแสไหล สี่ แอมป์ สี่ แอมป์เนี่ยนะครับ ตรงนี้เข้ามารวมกัน ตัวนี้ก็จะได้เป็น แปด แอมป์
ครับ
power ก็สูงขึ้น
ครับ
นั่นคือหลักการ
ก็คือเป็นเทคนิคในการต่อเพื่อเพิ่มกำลังวัตต์นะครับหรือหรือเป็นการที่เอ่ออยากจะให้คุณภาพเจ้าตัวลำโพงซับเนี่ยมีความดังนะครับที่สูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เทคนิคในการต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุกรมหรือต่อขนานเพื่อให้ค่า impedance ต่ำลงก็จะได้ ดี บี ที่สูงขึ้นนะครับนะครับเป็นเทคนิค
ใช่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็กลายเป็นว่ามันเหมือน two in one อะใช่
ครับ
ลำโพงตัวเดียวแต่เราสามารถจัดได้อะ
ครับ ครับ
จะให้เขาคงไว้เป็น แปด โอห์มก็ได้
ครับ
หรือว่าจะให้เขาคงไว้เป็น เปลี่ยนไป เป็น สี่ โอห์มก็ได้
ครับ
จะทำให้เป็น สิบหก โอห์มก็ได้โดยการต่ออนุกรมใช่ไหมอย่างกรณีนี้ถ้าเราต้องการ
ครับ
แปด โอห์มเหมือนเดิม เราก็ไม่ต้องไปต่อ
ครับ
สัญญาณเข้าไปที่ terminal ของ voice coil อีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นนะครับขั้นตอนแล้วก็เทคนิคนะครับในการต่อเจ้าตัว SubWoofer นะครับทำไมเอ่อเป็นไว้เดี่ยวกับไว้คู่นะครับ มันเป็นเทคนิคในการต่อในหลักเชิงไฟฟ้านะครับ เพื่อให้ตัว sub เนี่ยทำงานนะครับได้ ดี บี ที่สูงขึ้น นะครับในส่วนต่อมานะครับ นอกจากที่เราคุยเรื่องกำลังวัตต์ไปแล้วนะครับคุยคุยเรื่อง การต่อของเจ้าตัว voice coil นะครับไว้เดี่ยวกับไว้คู่ไปแล้วนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของพวก Data นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกค่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับ X Max มันคืออะไรนะครับสำหรับเจ้าตัว sub นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลือก sub มาแล้วก็นะครับไปทำการติดตั้งแล้วจะได้คุณภาพเสียงตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายนิดนะครับ ค่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับ X Max นะครับที่มากับ Data Sheet ของเจ้าตัว sub แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
อ่ะอย่างนี้ใช่กรณีหยิบนะครับ Data Sheet ที่มากับลำโพงนะครับเขาจะมีค่า ยกตัวอย่างอย่าง เอฟ เอส เนี่ย
ครับ
เขาเขียนคำว่า free air resonance ความหมายก็คืออะไร
ครับ
โดยคร่าวๆก็คือว่าตัวลำโพงเองเนี่ยใช่เขาจะมีค่าการตอบสนอง
ครับ
ในช่วงความถี่ความถี่หนึ่ง
ครับ
และแน่นอน
ครับ
sub เราเนี่ยต้องไปตีตู้หรือว่า box เพื่อที่จะสร้างความถี่ให้ได้อีกชุดหนึ่งก็คือความถี่ของ
อืม
free air
ครับ
resonance ความความหมายก็คือหมายถึงว่าเราจะให้ความถี่ในตู้เนี่ยมา match หรือว่ามีค่าเท่ากับความถี่ของเจ้าลำโพง ซึ่งคำว่า resonance เนี่ยความหมายถ้าความถี่ทั้งสองเนี่ยเท่ากัน ความถี่ก็คือ amplitude เนี่ยหรือของสัญญาณเนี่ยหรือว่า
ครับ
power เนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นบางครั้งอาจจะเป็น สอง เท่า
ครับ
ก็เหมือนในกรณีของสะพาน Golden Gate สมัยก่อนใช่ไหมครับสะพานแขวนแกว่งไปแกว่งมาไอ้สะพานก็มีความถี่ธรรมชาติของตัวเอง แล้วมีความถี่ของอากาศเข้ามา
ครับ
พัดไปพัดมาความถี่เท่ากันสะพานขาด นั่นคือกรณีเดียวกัน
ครับ ครับ
กรณีนี้ค่า เอฟ เอส ก็คือเราต้องการให้ได้ power เพิ่มขึ้น
ครับ
โดยการตีตู้
ครับ
ก็คืออากาศกับตัวลำโพงเอง
ครับ
แล้วก็มีค่า x max
ครับ
x max ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะชัยระยะชักกรวยเหรอ
X-Max ก็คือการเคลื่อนตัว in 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 out นะครับของเจ้าตัวกรวยนะครับของตัว sub นะครับบางทีเนี่ยในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer เนี่ยถ้าเราออกแบบเจ้าตัวตู้กับตัว sub เนี่ยไม่ match กันปุ๊บเนี่ยค่า X-Max เนี่ยการเคลื่อนตัวของตัวกรวยลำโพงเนี่ยมันเกินค่า X-Max ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการ voice coil ไหม้เกินกำลังนะครับและนอกจากนั้นเมื่อกี้ที่อาจารย์ได้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับเอ่อในการเลือกซื้อ sub เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า sub เป็นระบบ free air นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการตีตู้ไม่เป็นที่นิยมนะครับเขาเรียกว่าการติดตั้งเป็นแบบ free air ก็คือการติดตั้งในรูปแบบแขวนลอยนะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตู้ลำโพงนะครับให้เจ้าตัว sub นะครับทำงาน เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะทำการเลือกซื้อ sub เจ้าตัว SubWoofer เนี่ยเราก็ต้องดูสเปคนะครับว่าตัว sub ตัวนี้ออกแบบมาให้ติดตั้งเป็นระบบ free air ได้ไหมหรือให้ติดตั้งต้องมีตีตู้นะครับมีรูปแบบหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้ sub รุ่นใหม่ๆปุ๊บเนี่ยที่เป็น free air เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับจะเหมาะแนะนำให้ทำการออกแบบตีตู้ อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้นะครับว่าตัว sub แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับค่า frequency มีความแตกต่างกันไปนะครับรวมทั้งนะครับก็จะมีสเปคนะครับในการออกแบบตัวตู้ของ sub แต่ละยี่ห้อว่ากินปริมาตรกี่ลูกบาศก์ฟุตนะครับหรือจะเป็นหน่วยเป็นลิตรนะครับเพราะฉะนั้นการดีไซน์เนี่ยเราก็ต้องดีไซน์ตัวตู้ให้เหมาะสมกับตัว sub รุ่นนั้น เราจะดีไซน์เป็นตู้ close หรือตู้ vent หรือตู้ band pass นะครับมีการดีไซน์หลากหลายนะครับเราก็ต้องใช้ ตัว Data Sheet ของ sub แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ วันนี้เราก็จะมาเกริ่นนะครับ คุยในเรื่องของตัวกำลังวัตต์นะครับ ค่า Frequency ค่า X max นะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer ครับไม่ใช่ว่าซื้อ sub มาแล้วก็ไปติดตั้งแล้วจะได้เบสที่ดีไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะการออกแบบติดตั้งในระบบเสียงรถยนต์ มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับ ตัว sub เอง การออกแบบดีไซน์ไม่ใช่แล้วเลือกใช้ sub ใหญ่ ๆ มาติดตั้งปุ๊บ แทนที่เราจะได้คุณภาพเสียงที่ดีกลับเป็นผลลัพธ์นะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer
นี่ใช่แล้วมีอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครับ อันนี้จาก Data Sheet ครับ
ครับ
เราพยายามดึงข้อมูลยกตัวอย่างที่เด่นชัด
ครับ
ก็คือ frequency response
ครับ
คือการตอบสนองทางด้านความถี่
ครับ
เขาให้มาเป็น สามสิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะครับ
ครับ
กราฟการตอบสนองทางด้านความถี่นี่ก็คือความถี่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ในหน่วย ดีบี
ดี ครับ
อ่านี่เป็น low pass อยู่ละ
ครับ
subwoofer เพราะฉะนั้นการตอบสนองของเขาเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ
mark ว่า เอ๊ะ สามสิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงการตอบสนองที่ดีที่สุดของเขา
ครับ
เราไม่ไปทำที่คือพูดง่ายว่า cut off เนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ให้เกิน สองร้อยห้าสิบ
ครับ
และนี่คือช่วงการทำงานของเขา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโดยการประมาณเนี่ยนะครับ จากการคำนวณเนี่ย ก็จะลดลงมาเป็น สาม ดี บี
ครับ
สาม ดี บี ปั๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น F cut off
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาอยู่ในช่วง สามสิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ อ่า sensitivity
อ่า ครับ ตัวนี้ก็มีความสำคัญมากครับครับ
ตัวนี้สำคัญหลายคนได้ยิน
ครับ
ถ้าแปลภาษาไทยตรงๆก็คือความไว เอ๊ะ ความไวอะไร
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยการวัดของเขาเนี่ย พูดง่ายว่าหน่วยของเขาเนี่ยจะเป็นวัดความดังของเสียงในหน่วย ดี บี เมื่อเราใส่กำลัง power ให้กับลำโพงไปหนึ่งวัตต์
ครับ
แล้วเรานั่งฟังที่ระยะเท่าไหร่นะใช่หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร ครับ
ก็อย่างเช่น sensitivity เนี่ยก็คือ แปดสิบสาม
ครับ
แปดสิบสาม ดี บี
ครับ
กับ แปดสิบห้าความหมายคืออะไร
ครับ ก็คือป้อนกำลังวัตต์เข้าไปนะครับ หนึ่งวัตต์นะครับ
หนึ่งวัตต์
เราฟังระยะห่างจากตัวลำโพงนะครับ หนึ่งเมตร นะครับ ถ้าเราได้นะครับกำลังวัตต์นะครับ หรือค่า ดี บี เนี่ยนะครับ ยิ่งสูงก็ทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ นี่คือนะครับการการวัดค่าของเจ้าตัว sensitivity นะครับ
ใช่ sensitivity
ครับอาจารย์อธิบายต่อครับ
นั่นแหละใช่อธิบายถูกแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่นะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านเอ๊ะอยากจะได้ความไว สูงสูงความไวต่ำๆมันแตกต่างไงก็คือนะครับนั่นคือการป้อนกำลังวัตต์นะครับถ้าเราป้อนกำลังวัตต์นะครับหนึ่งวัตต์ได้ ดี บี สูงขึ้น ก็ถือว่าลำโพงตัวนั้นนะครับตอบสนองได้ ดี บี ได้ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นค่า sensitivity นะครับถ้าต่ำปุ๊บเนี่ยนะครับวัตต์มันความดังนะครับมันก็จะได้ต่ำลงมา
Data Sheet เขาจะเขียนไว้ในนี้
ครับเป็นหน่วยเอส
นะครับเป็นเอส
พี แอลครับนะฮะนี่คือขั้นตอนนะครับในการดูค่า
พี แอล
Data Sheet ของ sub หรือว่าจะเป็นของลำโพง MidRange นะครับพวกนี้จะมีพวกข้อมูล Data Sheet ตัวนี้มาให้นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการเลือกใช้นะครับเจ้าตัว SubWoofer นะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าแค่ดูแค่ Product แล้วก็ไปซื้อ sub มาทำการติดตั้ง มีองค์ประกอบเรื่องของข้อมูล Data Sheet เรื่องทั้งขั้นขั้นตอนในการออกแบบตัวตู้ SubWoofer ให้เหมาะสมกับรถในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งมีผลต่อคุณภาพของเสียงนะครับสำหรับนะครับขั้นตอนนะครับในการเลือกซื้อนะครับ SubWoofer นะครับที่มาทำการติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับเราจะมาคุยในส่วนของเรื่องเจ้าตัวลำโพง MidRange เราควรจะเลือกลำโพง MidRange ในรูปแบบไหน เพื่อให้คุณภาพเสียงออกมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ